คุณรู้ไหมว่าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B ต่างกันมากกว่าที่คุณคิด แม้ว่าอาการจะคล้ายกันแต่ความแตกต่างทางพันธุกรรมและพฤติกรรมการระบาด สามารถส่งผลต่อระดับความรุนแรงการกลายพันธุ์และศักยภาพในการก่อโรคระบาดใหญ่ทั่วโลกได้อย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นการทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างสองสายพันธุ์นี้จึงเป็นสิ่งสำคัญในการเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับวัคซีนป้องกัน แล้วสายพันธุ์ไหนที่อันตรายมากกว่า คำตอบอาจจะทำให้คุณประหลาดใจ แต่ก่อนที่จะตอบคำถามนี้เรามาดูความแตกต่างหลักระหว่างไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B กันก่อน ซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมการกลายพันธุ์และการระบาดของสายพันธุ์ A จึงมีความรุนแรงมากกว่า เปรียบเทียบความแตกต่างหลักระหว่างไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B ลักษณะเปรียบเทียบไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B ความรุนแรงโดยทั่วไปมีแนวโน้มรุนแรงกว่า และทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายได้มากกว่าโดยทั่วไปมีอาการรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์ A แต่ยังคงอันตรายในกลุ่มเสี่ยง การระบาดกลายพันธุ์มีการกลายพันธุ์ได้ง่ายกว่าทำให้เกิดการระบาดใหญ่ได้กลายพันธุ์ได้ช้ากว่าสายพันธุ์ A มาก ศักยภาพการระบาดสามารถทำให้เกิดการระบาดได้ในวงกว้างไม่สามารถทำให้เกิดการระบาดวงกว้าง มักระบาดจำกัดตามฤดูกาล ช่วงการระบาดมักระบาดและมีสัดส่วนผู้ป่วยสูงในช่วงต้นฤดูไข้หวัดใหญ่ ฤดูฝนต้นหนาว มักระบาดในช่วงปลายฤดูไข้หวัดใหญ่ ปลายฤดูหนาวต้นฤดูร้อน กลุ่มเสี่ยงทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้ใหญ่และผู้สูงอายุมากกว่าพบในเด็กเล็กและวัยรุ่นมากกว่า แล้วทำไมสายพันธุ์ A จะมีความรุนแรงมากกว่า คำตอบนั้นอยู่ที่ความสามารถในการกลายพันธุ์ที่รวดเร็วของสายพันธุ์ A ซึ่งทำให้เชื้อมีความรุนแรงและสามารถระบาดได้ในวงกว้าง แต่คุณคิดว่าการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ทุกปีจะช่วยลดความเสี่ยงของการป่วยหนักและการเสียชีวิตหรือไม่ คำตอบอาจจะไม่ง่ายเท่าที่คุณคิด เพราะไวรัสไข้หวัดใหญ่มีการกลายพันธุ์อยู่ตลอด เวลาทำให้วัคซีนต้องปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสายพันธุ์ใหม่ๆทุกปี สรุปไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B มีความแตกต่างที่สำคัญทั้งในเรื่องความรุนแรงการกลายพันธุ์และศักยภาพการระบาด แม้ว่าสายพันธุ์ A จะมีความรุนแรงมากกว่าแต่ทั้งสองสายพันธุ์ก็ยังเป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพ โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงดังนั้นการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปี จึงเป็นมาตรการที่ดีที่สุดในการลดความเสี่ยงของการป่วยหนักการแพร่ระบาดและการเสียชีวิตจากเชื้อไข้หวัดใหญ่ทั้งสองสายพันธุ์